ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟังรายการ ทิดบ้วนชวนคุยยามเย็น สนับสนุนโดยบริษัทสหายเกษตรจำกัด เครื่องหมายตราปิรามิดยึดมั่นคุณภาพ มั่นคงคุณธรรม
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพ นาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับ เติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร
ท่านผู้ฟังท่านกำลังฟังทิดบ้วนบางประมา อดิศักดิ์บ้วนกิยาพันธ์นะครับ ผมกำลังเล่าเรื่องไปเมืองสวรรณเขตที่สปป.ลาวให้ท่านได้ฟังกันนะฮะ และบรรยากาศการบรรยายในภาคบ่ายของวันนั้น นะนอกจากการเพิ่มมูลค่าสินค้า เกษตรโดยเฉพาะการแปรรูปข้าว นะครับ ก็มาถึงขั้นตอน ที่ มีแฟนๆรายการ ที่มาฟังเนี่ยได้ถามปัญหา หลายข้อทีเดียวนะครับเขียนมาเป็นภาษาลาวครับ แต่ว่าผู้ที่แปลออกมาเป็นภาษาไทยให้ผมก็คือท่านอาจารย์อนุสรณ์นะซึ่งอยู่ที่วิทยาเขต สกลนครเฉลิมพระเกียรติสกลนครนี่นะฮะ ผมยกตัวอย่างให้ฟังว่า ปัญหาที่ถามมานะที่รวบรวมมานะครับ เฉพาะที่สวรรณเขตนะครับ ท่านก็ถามปัญหาว่า ปัญหามันสำปะหลัง วัชพืชขึ้นเยอะ ท่อนพันธุ์ไม่งอก การดูแลแปลงมันสำปะหลังอายุหกเดือนขึ้นไปต้องทำยังไง ปัญหามะนาว ท่านก็ถามว่าปัญหามะนาวออกดอกแต่ไม่ติดผล มีแมลงเจาะลำต้น มีเพลี้ยตามลำต้น นะครับเนี่ยปัญหามะม่วง ก็มีเพลี้ยทำลายมะม่วงจะทำยังไง ปัญหาลำไย ปลูกลำไย แต่ไม่ติดผล เนี่ยจะทำยังไงนะครับปัญหาในนาข้าว แมลงบัวเพลี้ยไฟ แล้วก็ใบไหม้ นะครับ ปัญหาในไม้ผล ด้วงเจาะลำต้น ไม้ผล แล้วก็มีโรครากเน่าโคนเน่าในไม้ผล นะปัญหามะพร้าว มะพร้าวยอดแห้งตาย ปัญหามะเขือเทศ มะเขือเทศ เป็นอาการรากปม ปัญหาในข้าวโพด หนอนเจาะต้นข้าวโพด แล้วก็ปัญหาผักบุ้งจีน คือผักบุ้งจีนใบลายใบด่าง ในฤดูฝน นะครับปัญหามะละกอ มะละกอมีอาการ ใบด่าง ปัญหาการเพาะถั่วงอก บอกว่าเพาะแล้ว ถั่วงอกปลูกแล้วไม่งอก <laughs> ถามว่าเป็นเพราะอะไร ปัญหายางพารายางหน้าแห้ง มีน้ำยางน้อย ปลูกมาสิบปีแล้ว ปัญหาเรื่องดินและปุ๋ย วิธีการตรวจวิเคราะห์ดิน ดินกรดแก้อย่างไร การใส่ปุ๋ย ในพืชผัก ควรจะทำอย่างไร พี่น้องครับนี่ก็คือ คำถามที่เราได้ รวบรวมมาจากการที่ไปบรรยายที่สวรรณเขตผมเสียดายมากนะครับที่เวลาที่ได้พบกันมันน้อยเหลือเกิน นะ และผมต้องตอบปัญหาได้แค่เพียง สี่สิบห้า นาที ปัญหาที่ตอบไปก็มีปัญหาเรื่องการปลูก ปัญหาของมันสำปะหลัง นะฮะปัญหามะพร้าว แล้วก็ปัญหาเรื่องของ ถั่วงอก ว่าทำไมมันไม่งอก เนี่ยครับสามปัญหาที่ตอบไป สาเหตุ ที่เราต้อง เร่งรีบขนาดนั้น เพราะว่าชาวคณะของเรานั้นจะต้องเดินทางกลับมาฝั่งไทยในวันนั้น เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องออกเดินทางจากสปป.ลาว นะที่สวรรณเขต ไม่เกินสามโมงเย็น นะครับ ปรากฏว่า เรารีบออกมานะเดี๋ยวผมค่อยทยอยตอบเอาปัญหาเหล่านี้ที่พี่น้องสปป.ลาวถามมาเนี่ยนะพี่น้องทางฝั่งไทยก็จะได้ประโยชน์ด้วย นะครับเดี๋ยวค่อยแล้วค่อยจะรวบรวมตอบกันอีกทีหนึ่ง นะแต่ผมเล่าให้ฟังซะก่อนว่า เวลาที่เดินทางไปทำงานแบบเนี้ย เราต้องการความคล่องตัวและความรวดเร็ว ชาวคณะกุลีกูจอเก็บข้าวเก็บของขณะที่ผมกำลังตอบปัญหาเนี่ย ก็ชาวคณะก็เก็บของเลยผมก็บอกท่านผู้ฟังบอกว่าให้สนใจที่ผมอย่างเดียวเพราะชาวคณะต้องรีบเก็บของเพราะไม่งั้นเราจะข้ามฝั่งไม่ทัน นะครับ ปรากฏว่า เรามาติดแงก อยู่ที่ด่าน นะฝั่งลาวแล้วก็มาทางฝั่งไทย เสียเวลาอยู่ที่ด่านเนี่ยชั่วโมงกว่า อันนี้ผมก็ขอบ่นให้ฟังหน่อยแล้วก็ ใครที่เกี่ยวข้อง ก็ลองดูว่ามันจะทำยังไงให้การเชื่อมโยงโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ไอ้ประเทศในเขต อาเซียนเนี่ย นะมันควรจะคล่องตัวกว่านี้เยอะ ผมก็เลยมานึกถึงบอกอ๋อไอ้ที่รัฐบาลไทยเรามี วีซ่าฟรีเนี่ยนะ เรียกว่าฟรีวีซ่าให้กับนักท่องเที่ยวชาวจีน อุซเบกิสถานแล้วก็รัสเซียเนี่ย นะครับ ผมเพิ่งเข้าใจว่าทำไมโอ้มันสะดวก เพราะว่านักท่องเที่ยวเขาเบื่อไอ้เวลาตอนจะผ่านด่านแต่ละประเทศเนี่ยผมเคยไปทางฝั่งยุโรปนะครับ สบายเลยครับ คุณขับรถข้ามจากประเทศหนึ่ง เยอรมันเข้ามาประเทศอะไรผมจำไม่ได้ละ ผมก็เห็นคนขับรถเนี่ย เขาก็แค่ยื่น บัตรอะไรให้ใบหนึ่งเท่านั้นแล้วทุกคนก็ ข้ามไปเลยโดยไม่ต้อง จอด แล้วก็เอาแต่ละคนก็ต้องเอาใบอะไรต่ออะไรมาปั๊มมาตรวจมามาเขียนมากรอกโอ้ยเวียนหัวชะมัด แต่นั่นหมายความว่าเราเข้าใจ เรื่องของความปลอดภัยไม่ต้องการให้มีการลักลอบเข้าเมืองหรือ อะไรต่อมีอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะ ก็ก็เข้าใจแต่ลองไปหาวิธีซิว่า ทำยังไงให้มันง่าย ยิ่งพวกผมเนี่ย ออกไปทำงานนะ ไปทำงานในฐานะเป็นประชาชนชาวไทยที่ไปให้วิชาการกับพี่น้องทางสปป.ลาว ทำไมมันไม่สะดวกเลย นะครับอันนี้ก็ขอบ่นดังๆโดยเฉพาะผม ผมกะว่า จากสามโมงเย็นถ้าผมข้ามมาได้เร็วเนี่ย ผมก็จะ รีบมาที่สถานีรถไฟ และผมจะไม่ต้องติดค้างอยู่ที่อุบลอีกหนึ่งวัน ปรากฏว่า พอข้ามด่านมาได้เสียเวลาไปชั่วโมงกว่า นะฮะน้องเขาก็ขับรถแบบ เรียกว่าปลอดภัย แต่มาทันเวลาเดี๋ยวนี้มันง่ายฮะเวลาเราขับรถเนี่ยมันมีไอ้ Google เขาบอกไว้เลยว่า จากนี้ถึงสถานีรถไฟเขาบอกว่าหนึ่งทุ่มเอ้าหนึ่งทุ่มก็รถไฟออกแล้วสินะฮะเขาก็ขับจนกระทั่งที่สุดแล้วมาถึงสถานีรถไฟ นะฮะ สิบแปดนาฬิกาสี่สิบสองนาทีตรงเป๊ะ ทีมงานผมก็รีบไป ที่ช่องขายตั๋ว ปรากฏว่า ทางช่องขายตั๋วบอกว่าหมดเอ๊ะ เราก็ดูว่ามันเป็นวันธรรมดาตั๋วไม่น่าหมดปรากฏว่ากิจการรถไฟดีครับ ตั๋วหมด ไอ้ที่เราจองไว้เนี่ยเราจองล่วงหน้าไว้วันรุ่งขึ้น เพราะเรา คาดหมายว่า น่าจะกลับมาไม่ทัน แต่ปรากฏว่ามาทันเวลาพอดี ที่สุดแล้วเราก็ ผิดหวัง ไม่ได้กลับรถไฟคืนนั้นผมเองก็ ห่วงทางบ้านไปหลายวัน แล้วก็คิดถึงลูกน้องก็คือรปภ.สี่ขา นะหมาแมวที่บ้าน นะครับ แต่ว่าเอาละเราก็ไม่ฝืน กลับไม่ได้ เราก็บอกงั้นเราไปหาข้าวต้มกินกัน โอ้ยไปกินข้าวต้มในเมือง อุบลราชธานีนะครับ เอ๊ะร้านนั้นเขาดังนะชื่อร้านอะไรผมจำไม่ได้ละ นะครับ แต่ผมได้ไปกินใบปอครับพี่น้องครับท่านเคยกินไหม ใบปอ ธรรมดาไปข้าวต้มเราก็จะสั่งเต้าหู้สั่ง ผักบุ้ง ไฟแดงฝั่ง อะไรก็แล้วแต่แล้วแต่จะสั่งนะครับ ผมก็สั่งใบปอ เพราะอะไรเพราะว่าในสมัยเป็นนิสิตเกษตรไม่มีเงินกินข้าวกัน นิสิตเกษตรยากจน สามสี่ คนก็จะรวมกัน ไปกินข้าวต้ม สั่งข้าวต้มมาเยอะๆแล้วก็กลับ ก็มีใบปอแล้วก็มีอะไรสักอย่างสองอย่างแค่นั้นแหละ แล้วก็คีบกันกินทีละใบสองใบแล้วกินข้าวต้มกันไปเยอะๆแหมไปกินใบปอที่อุบลแล้วก็เลยนึกถึงบรรยากาศเมื่อครั้งเป็นนิสิตเกษตรยากจน และ ก็ไปหาที่พัก ราคาย่อมเยานะคืนหนึ่งห้องละห้าร้อยบาทสองห้อง ทีนี้ทำยังไงล่ะ เพราะว่าวันรุ่งขึ้น เราจะไปไหนเรารถเราก็ไม่มีนะฮะ ก็เลยถามทางโรงแรมบอกว่า ถ้าอยู่ถึงเย็นได้ไหม เขาบอกว่าถ้าอยู่ถึงเย็น คิดอีก หนึ่งวัน อีกหนึ่งวันก็อีก หนึ่งพัน บาท ทีมงานผมเขาก็ฉลาด เขาก็เลยตัดสินใจ นะเช่ารถ นะฮะได้โตโยต้ายาริสมาคันหนึ่ง นะฮะสำหรับ ที่จะไปทำงาน ในระหว่างที่รอขึ้นรถไฟวันรุ่งขึ้น หนึ่งทุ่ม นะครับ และก็ท่านติดตามฟังผมจะเล่าให้ฟังต่อไปนะครับสำหรับเรื่องคำถามเดี๋ยวผมนำไปตอบแล้วก็รวบรวมเพราะผมต้องการจะรวบรวมไปให้พี่น้องทางฝั่งสปป.ลาวอยู่แล้วนะครับ ท่านผู้ฟังครับ ถ้าท่านสงสัยเพิ่มเติมนะครับ ส่งถึง จดหมายนะ ทิดบ้วนบางประมา ตู้ปนสิบสองกำแพงแสนนครปฐมเจ็ดสามหนึ่งสี่ศูนย์ถ้าส่งไลน์ก็ ไอ ดี ไลน์นะครับ แอท ไซน์ บี ยู เอ เอ็น สองสี่เก้าสี่ ท่านจะสั่งซื้อ ฟิโปเนกกำจัดปลวกทั้งในไร่นาและในบ้าน นะครับก็สั่งมาได้ทาง ไอ ดี ไลน์ สั่งซื้อ โอโลซอยอัลตร้า ที่จะไปราดรถเพื่อที่จะให้น้ำซึมลงดินได้ดีก็สั่งมาได้ หรือจะเป็น พรีแอม สาร กำจัด แมลงหวี่ขาว แล้วก็เพลี้ยแป้งนะแมลงปากดูดต่างๆนะครับเป็นสาร อินทรีย์ใช้ได้ทั้งระบบเกษตรอินทรีย์แล้วก็เกษตร จี เอ พี นะครับ วันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับฟังรายการครับ
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพนาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับเติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร